โอเคนะครับสำหรับวิธีการเกาะตัวไอ้ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สอดไปด้านหลังนะครับ แล้วก็สอดไปด้านหน้านะครับ เพื่อจะยึดเกาะกับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะยึด สอดไปด้านหลังของเบาะนะครับ ซึ่งเบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่นะครับอ่ะเข้าไปดูเลย
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ในตอนนี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับ กับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ ในรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ ได้พาทุกท่านไปรีวิวเบาะนะครับ แบบสวมทับนะครับของรถนะครับ ห้า ประตูเอ้ยไม่ใช่ ห้า ประตู ห้า ที่นั่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการติดตั้งเบาะตัวนั้นกันนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละขั้นตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาติดตั้งกับรถ Ford Fiesta นะครับสอนมาดูว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ ซึ่งออกก็จะออกเป็นแนวสปอร์ตหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปแล้วครับ let's go
Let's go.
โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของเอ่อ เบาะนะครับของ Ford Fiesta เนี่ยนะครับ ก็ขออภัยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ มาติดตั้งให้ท่านผู้ชมดูตอนกลางคืนนะครับ ก็อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของความคมชัดหน่อยก็ขออภัยนะครับ ก็สำหรับอันดับแรกนะครับ ก็ให้เราได้ทำการ ทำความสะอาดนะครับ เบาะนะครับของ Ford Fiesta หรือว่าเบาะของทุกรุ่นที่ทำการจะนำมาติดตั้งนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะออกกึ่งสปอร์ตหน่อยเวลาเข้าไปมันก็จะตรงมันก็จะ ฟิตๆหน่อยก็เวลาใช้งานไปสักพักมันก็จะเข้าที่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เบาะยาวนะครับ ก็เหมือนกับทั่วๆไปนะครับ นี่ครับก็ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งดูแล้วก็ว่าวิธีการติดตั้งทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งด้านหน้าก่อนนะครับก่อนอื่นติดตั้งด้านหน้าก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปมันมีอยู่ สิบห้า ชิ้นนะครับ ซึ่ง สิบห้า ชิ้นเนี่ยนะครับ ก็จะรวมหมอนทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ สี่ชิ้นนะครับ ก็หมอนเนี่ยเอาไว้ตกแต่งนะครับ ก็เอาไว้นี่ก่อน นะโอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้เวลาเราจะทำการยึดกันกับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะมี ตัวขอเกาะนี่ประมาณสามตัวนะ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ก่อนอื่นให้เราแยกชุดก่อนนะครับ แยกชุดก่อน ชุดนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ชุดด้านหลัง นี่ครับ อันนี้ชุดด้านหลังทั้งหมดเลย นะครับ นี่คือชุดด้านหลังนะครับ อขอแยกไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่านี่คือ ชุดด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ชุดด้านหน้าจะมีแค่สองชิ้นนะครับ นี่ครับถ้าเป็นเบาะหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะมีในส่วนของช่องเก็บเอกสารอยู่ด้วยนะครับ
Okay.
แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นเป็นตัวเดียวไปเลยนะครับ ก็เหมือนกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละ นี่ครับชุดด้านหน้าจะมีอยู่สองชิ้นแค่นี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัว อ่า นี่ครับ สามารถเราใส่ตัวหัวเข้าไปโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเจาะเหมือนกับ อ่าชิ้นก่อนๆนะครับ ก็คือเรามีซิปรูดนะครับ เข้าไปปั๊บแล้วก็เสียบตรงหัวเข้าไป แล้วก็รูดซิปกลับคืนแค่นี้เองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะเหมือนแต่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ด้วยความสะดวกสบายของของตัวชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ โอเคครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็อย่างที่ เหมือนกันกับทุกคลิปนะครับ ที่ผมได้ทำการ รีวิวไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว ตัวที่จะเอาไว้เกาะกับตัว เบาะเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เรื่องของการถอดเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างถอดที่จะยากหน่อย นะครับส่วนในเรื่องของตัวไอเนี้ยมันมีในเรื่องรูปแบบของซิปมาให้ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะ สวมทับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เอาในส่วนของฝั่งที่เป็นด้านหลังนะครับสวมเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปครับแล้วก็รูดซิปออกนะครับรูดซิปออก รูดซิปออกเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะให้มันสวมทับลงมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็ดึง ลงมานะครับอันนี้ส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าเราเข้ามาถึงที่สุดแล้วนะครับ ในลักษณะของเบาะที่ที่เราได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นในส่วนของที่รับรับเขาเรียกว่าอะไรนะ รับสรีระของร่างกายของเรานะครับ จะออกเป็นสไตล์สปอร์ตหน่อยนะครับ จะเป็นโทนดำแดงนะครับ สไตล์ออกสปอร์ตหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของโอเคนะครับสำหรับวิธีการเกาะตัวไอ้ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สอดไปด้านหลังนะครับ แล้วก็สอดไปด้านหน้านะครับ เพื่อจะยึดเกาะกับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะยึด สอดไปด้านหลังของเบาะนะครับ ซึ่งเบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตเนาะ มันก็จะมีร่องของมันอยู่นะครับ ก็ยึดก็สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเอาไปเกี่ยวกันกับตัว เบาะด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเข้ากับทรงตรงนี้พอดีนะครับ นี่ครับพอยัดเข้าไปตรงนี้เลย นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่า เนี่ยครับ เวลาเราใส่แล้วก็จะออกเป็นทรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็พับเบาะด้านหลังลงนะครับ พับเบาะด้านหลังลง อ่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังไปดูด้านหลัง อ่าโอเคนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้มีช่องเก็บเอกสารให้นะครับ ต่อมาเราจะใช้ในส่วนของไอ้ตัวนี้นะครับ ในการที่จะดึงนะครับ ยางยืดให้ออกมายึดกับตัวด้านหลังนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเราเรารัดเนี่ยเราต้อง เราจะรัดประมาณนี้นะครับ เพื่อจะให้มันยึดกับด้านหลังนะครับ ใส่ทั้งสองตัวเลยของ Ford Fiesta นะครับ บางรุ่นก็อาจจะเป็น เบาะธรรมดา แต่ว่าตัวนี้นะครับ เป็นเบาะ ที่มันมีตัวหุ้มไว้ก่อนหน้าก่อนที่เราจะอันนี้นะครับ แล้วค่อยมาหุ้มอีกรอบนึงนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เบาะของ Fiesta บางรุ่นนะครับเขาก็จะมีในส่วนนี้นะครับ เพื่อจะทำการปกปิดด้านหลังไม่ให้ไม่ให้เห็น นี่นะครับ ก็เราก็ต้องเอาตัวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วค่อยเอาตัวนี้หุ้มอีกรอบโอเคนะครับ เบาะรุ่นนี้นะครับ เป็นเบาะที่ เขาทำมาเพื่อ จะปิดตัวด้านหลังนะครับ ของ Ford Fiesta นะครับ ก็บางบางท่านก็อาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ทำการ เอาตัว นี้สอดเข้ามานะครับ มันก็จะทะลุออกมาด้านหลังนี้นะครับ
เดี๋ยวผมขอสอดก่อน ต้องเราเราต้องทำการเลื่อนเบาะไปด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ดันเข้าไป ครับ
อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ สอดมาจากด้านหน้านะครับของเบาะนะครับ ก็มันก็จะมายึดกันกับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมนะครับที่เราได้ทำการ ปิดเกาะ นะครับ ที่เอาจะเอาไปเกาะใส่กับตัวเหล็กด้านในของใต้เบาะนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นเลือกเกาะได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะปิดไว้สนิท นะครับ แล้วเบาะด้านหลังเราก็จะมีช่องเก็บเอกสารเหมือนเดิมนะครับสองช่อง นะครับ นี่ครับเรียบร้อย อันนี้อาจจะในส่วนของนี่อาจจะ ยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับด้านเบาะด้านหน้านะครับ เราก็จะยึด ใส่กับโครง
มองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวนี้นะครับ อ่ะใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่นะครับอ่ะเข้าไปดูเลย นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเกาะด้านด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเกาะแล้วก็ไปอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็จะใส่ส่วนด้านด้านบนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของด้านบนของเบาะนะครับ ก็คือเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ ก็แค่สวมเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าของเขาทำเป็นระบบ ยางยืดให้อยู่แล้วนะครับ ก็สวมเข้าไปอย่างเดียว นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย นี่ครับ ก็ขออภัยในความไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เราค่อยมารีวิวอีกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ accessory ที่เขาแถมมาก็คือตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะรองคอนะครับ ก็คือในกรณีที่เราขับรถไปแล้วเราสามารถที่จะเป็นเบาะพิงได้ แต่ว่าในกรณีนี้เขาได้ทำ ทำการยัดนุ่นนะครับ อ่า หรือว่ายัด อ่า ใส่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละ
ใยสังเคราะห์
อ่าใยสังเคราะห์นะครับ อ่า เป็นยัดใยสังเคราะห์อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะทำให้เวลาเรา หนุนอาจจะไม่เต็มที่นะครับ ก็ถ้าเกิดมีนุ่นหรือมีอะไรก็ยัดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ทำการสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ส่วนเบาะนี้ก็เอาไว้สำหรับในเรื่องของ อ่า พิงหลังนะครับ หรือว่าในกรณีที่เราขับรถไปเราอาจจะ จอดรถนอนเราอาจจะเอาตัวนี้เป็นตัวเป็นหมอนอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือว่าในกรณีที่เราขับรถไปเราปวดหลังอะไรเราก็เอาตัวนี้เป็นตัวพิงหลังก็ได้นะครับ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับอ่ะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอาจแสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวเบาะข้างบนนะครับ ตัวหมอนรองคอนะครับ ตัวเบาะ รองหลังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคลุมตัวเบาะเนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ตัวหัวเบาะนะครับ ก็ลงไม่ค่อยสุดนะ ลงยังไม่สุดนะ ก็ตัวนี้ก็รูดซิปมาให้ให้สุดถึงตัว ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีช่องเก็บเอกสารให้ด้วยนะครับ บางท่านก็อาจจะว่าโอ๊ยทำไมมาทำตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า <laughs> พอดีเพิ่งได้ของมาแล้วแฟนเอารถไปรับพ่อมานะครับ ก็ได้มาทำตอนกลางคืนนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างนะครับ โอเคนะครับ ด้านข้างก็จะลงมาได้ประมาณนี้นะครับ ลงมาได้ถึงสุดแค่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ไปทำอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ